วิกฤตการศึกษา เด็กหนีสายวิทย์-ฟู้ดไซน์เพราะอนาคตไม่มั่นคง วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอดิศร นวนนท์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีราชราราคราชราชมาเปิดเผยถึงปัญหาที่ร้าวขึ้นในการศึกษาไทย คือการลดลงของนักเรียนสาขาวิทยาศาสตร์และฟู้ดไซน์ซึ่งเป็นสาขาที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ แต่ทำไมเด็กๆถึงหนีสายเหล่านี้ คำตอบอาจจะทำให้คุณประหลาดใจ และทำไมเด็กๆถึงหนีสายวิทย์-ฟู้ดไซน์นายอดิศรชี้ว่าสาเหตุหลักมาจากค่านิยมของเด็กๆในปัจจุบันที่ต้องการเรียนสาขาที่ง่ายกว่าและมีโอกาสรับราชการสูงเช่นครูรัฐประศาสนศาสตร์รัฐศาสตร์ซึ่งเป็นสาขาที่มีความมั่นคงในอนาคตมากกว่า แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ สาขาวิทยาศาสตร์และฟู้ดไซน์แม้จะมีความท้าทายแต่มีศักยภาพสูงในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับประเทศอย่างไรก็ตามปัจจุบันยังไม่มีระบบที่สนับสนุนให้นักศึกษาจบสาขาเหล่านี้มีงานที่คุ้มค่ากับความยากของการเรียน คำถามที่น่าสนใจคือ รัฐบาลควรทำอย่างไรเพื่อดึงดูดนักเรียนเข้าสู่สาขาวิทยาศาสตร์และฟู้ดไซน์ควรมีการลงทุนในการพัฒนาระบบการศึกษาและสร้างโอกาสทำงานที่มั่นคงหรือไม่ หรือคุณคิดว่ายังมีปัจจัยอื่นๆที่สำคัญกว่า นายอดิศรแนะนำว่าควรมีการร่วมมือระหว่างรัฐบาลมหาวิทยาลัยและภาคเอกชนเพื่อสร้างระบบที่สนับสนุนนักศึกษาในสาขาเหล่านี้รวมถึงการพัฒนาทักษะของครูและอาจารย์และการสร้างโอกาสให้นักศึกษาสามารถขึ้นเป็นผู้ประกอบการได้ สุดท้าย การแก้ไขปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่หากทุกภาคส่วนร่วมมือกันมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับเด็กๆของเรา